มาดูกันต่อครับระยะ
โอ้ไม่เดิน
7 เมตรอีกแล้วครับ
โอ้ครับรอดนี้นะครับ
ลุงเดช
รอดนมแล้วก็เบียร์เรา
เปิด
กินนมไปแล้วโอ้
กินนมไปแล้วเหรอ กินนมไปแล้วเดี๋ยวกินเบียร์
กินนมไปคนละกล่องแล้ว
แล้วใจให้นม พี่ชัยให้พี่ดูเวลาเลยมันต้องกินตอนนอน
กินเข้าไปอืดเลย
เออ
อ๋อกินรองท้องก่อนแล้วกินอันนี้
อ๋อ
ได้ไหม
เป็นลูก
เปลี่ยน
ชัดไหมไม่ชัดเดี๋ยวหมุนให้
มาดูครับผอ.ครับ
ลูกใหญ่ยังไงก็โดน
โอ้ตามครับ
ใหม่ลูกใหม่ซุปเปอร์ด้วย
ลูกใหม่ครับ โอ้ตรงนั้นเลยครับ โอ้ต้องซื้อเลยครับลูกนี้ครับโดนเป็นติดครับ
โอ้นิดเดียว
แล้วลูกรู้นะพี่
ฮะ
แล้วลูกรู้นะ
<laughs> โดนเป็นติดครับแต่ว่าไม่ค่อยโดนครับ
เฮ้ย
คิดว่า
ดูแท้ครับลูกสุดท้ายครับ
สวย โอเค
โอ้กันดีครับ
เอาการนะโต
มาดูครับลุงเดชสั่งตีอย่างเดียวครับ โอ้ได้2แล้วครับ
โอเค
พี่ตู่เข้าเองเลยครับ3ครับ ลุงเดชว่าสบายครับว่างหน้าเปิดครับ
เฮ้ยโอ้ไม่ออกเลย
ได้ครับ 4โอ้ได้เยอะเลยครับไม้นี้ได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับ
กรรมการแล้วเงี้ยระยะ